แล้วรู้ไหมว่าถ้า
ไม่รู้ พี่เดินออกไปข้างนอกอะถ้าพี่ไม่แต่งหน้าคนก็ทักนะว่าประมาณ อายุประมาณสิบสอง
นึกว่าสามขวบ <laughs> มีคอลลาเจนนะคะ คอลลาเจนแบบ น่ารักน่ารักมากๆเลยนะคะ นี่เหมือนถ้าใครได้ไปงานเปิดตัวที่เราไปเป็นอะไรอ่ะ
มันเปรี้ยว
ไม่มีสมาธิอีกแล้ว มันหายไปแล้วนะ
ใช่
ตรงหน้าผากน่ะ
หัวหลุดเลย
หัวสิว
หัวกูเนี่ย
ให้หัวใจอ้าม
อืมมันร่วงแล้วเนาะ เนี่ยหัวใจทิ้งทิ้งคว้างๆอ่ะจะมาให้เรา ตั้งแต่ยังประกวดอุ้ย
ช่วยด้วย ไฟฟ้าหน้าแบบหน้าใสจริง
จริง จริง
มันโอเวอร์ใครเลยเหรอเพราะฉะนั้นก็นี่สามแถมสาม
ซื่นใจ นี่แม่มึงไปเด็ดบวยต้นไหนมาเนี่ย เข้าวินแป๊บนึง
มีไหม
เวลายืนทีหนึ่งต้องจัดระเบียบ กูฉี่แตกแน่
เป็นส้มที่ไม่มีเม็ดเป็นส้มสีแบบเรียงเดียวกันหมดเลยไม่มีใยที่แบบว่า
ก็เรียกได้ว่าเป็นส้มที่
เป็นส้มพรีเมียมอ่ะ
ส้มพรีเมียมคือกว่าที่จะเด็ดออกมาคั้นได้แล้วเปิดเพลงแจ๊สให้ฟังทุกเช้า เพื่อที่ให้ส้มอารมณ์ดี
อืม
เออแล้วส้มบอกวันนี้ฉันจะไปแล้วนะอะไรเงี้ย
แล้วเราไม่ใส่ปุ๋ยอะไรนะเราใส่เซรั่มอิงลอต ลงไป
ถูกเพื่อว่าบำรุงให้ส้มไม่มีฝ้ามีกระ
ใช่ให้แบบส้มผิวเรียบเนียนแข็งแรง
ส้มปกติ ปกติส้มทั่วไปผิวจะขรุขระ
ใช่
แต่ว่าส้มที่เรามาสารสกัดในวันนี้คือผิวเรียบเนียนกระจ่างใส
เรียบเนียน อืม
อุ้ย
เฮ้ยแกเป็นอะไรปะ
อุ้ย ใช่ไหมคนสวยบางทีทำอะไรมันก็ไม่ได้สวยทุกอย่างนะเชื่อพี่ปะ
เราไม่ใช่คนสวย
อันนี้คือช็อกโกแลตออกไปยัง
อืมเราติดฟันติดฟัน
ถึง
พี่มากเหรอ
ถึงพี่ไม่ใช่พี่มากแต่พี่ก็รักเองมากๆนะ ได้ไหม ไอเองทั้งหลาย
มีอีก
ดูดิคอมเมนต์เขาว่ากันยังไงบ้าง อะไรแข็ง
พี่ว่าค่ะ